ก็อาการมัน ปวดหลัง แล้วมันร้าวลงขา
อ่าฮะ
ร้าวลงขาแล้วคราวนี้ก็มันจะชาฝ่าเท้าเลย
ครับ
เดินไม่ถึง5 เมตรอะ
อืมเมื่อก่อนนะ
เดินไม่ถึงตลาดจะไปซื้อตลาดนัดไปไม่ได้ต้องเอามอเตอร์ไซค์ไปมันปวดมันชาขาแล้วมันจะล้มเราต้องนั่งคล้ายๆมันจะเป็นข้างขวาเยอะกว่าข้างซ้าย
ชาด้วย เป็นกี่ข้างเป็นกี่ข้างครับ แสดงว่าพอเดินไปสักประมาณ5 เมตรนี่คือต้องไงต้องหยุดเหรอครับ
ต้องหยุดนั่ง
อืม
นั่งให้มันหายก่อนให้มันหายชาหายอะไรสักพักแล้วเราก็เดินต่อไปได้อีก
อืม อืม
อย่างนั้นไปได้อีก
เป็นมานานแค่ไหนครับพี่
โอ้โหเป็นปี2 ปีแล้ว
แล้วนี่พี่นกทำงานอะไรอยู่
แล้ว ก็ขายของยืนขายของทุกวันอ่ะ
ต้องยืนทั้งวันด้วยใช่ป่ะ
ยืนทั้งวันไม่มีลูกค้าเราก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยร้านอยู่ก็ยืนอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ขายได้ทุกวันอ่ะเป็น
มันก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเป็นด้วยนะ
ใช่แต่เราไม่หยุด
เราไม่หยุด
ใช่
เป็นก็ไม่หยุด
ไม่หยุด
อืม
คือว่าตกเย็นมาโอ้โหปวดมากเลยคราวนี้ก็นอนดิ้นนอนหงายไปเฮ้ยปวดขยับ
อืมแล้วพี่นกมากินตัวสารอาหารเฉพาะทางเนี่ยกินแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
มันเบาปวด
เบายังไงมัน
มันไม่ปวดเลยอ่ะ
หรอ
มันไม่ปวดเลยมันรู้สึกว่ามันกินแล้วมันดีว่ะ แล้วมันไม่เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวด้วยนะมันก็รู้สึกว่ามันดีอ่ะ
กี่วัน
พอดี อาทิตย์นึงอ่ะประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วล่ะ
คือเริ่มเบา
เริ่มเบา
เบาลงกี่เปอร์เซ็นต์ตอนในที่กว่า
มันรู้สึกว่าจะว่าถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์ว่ามันหายมันไม่ปวดอ่ะ
หรอ
มันไม่ปวดเลยอ่ะ
ไม่รู้สึกปวดเหมือนเดิมเงี้ยเหรอ
น่ะเรากินกลางคืนแล้วเรานอนแล้วตื่นเช้ามาเฮ้ยมันไม่เป็นไรแล้วเว้ยกูก็ยังเดินได้ปกติ
ก็มาทำงานต่อ
มาทำงานต่อเป็นตัวว่าเรายืนนานไม่ได้อีกเหมือนเดิม
อืมแต่มันไม่ปวดเหมือนเดิม
ไม่ปวด
อืม
แต่เป็นว่าเรายืนนานไม่ได้ถ้ายืนปุ๊บเรามันจะชาฝ่าเท้าเพับเราต้องรีบนั่ง
อืม
ชื่ออรชรค่ะโอ้ย ไม่จะปวดนะปวดกระดูก มันก็จะชา อันนี้ก็หยุดทำขนมหลายอย่างแล้วมันชาไงขูดผ้าขูดอะไรมันชาน่ะโอ้นี่ที่ป้าเป็นนะป้าขยับตัวไม่ได้เลยนะ เอวเนี่ยนอนอูลุกพลิกก็ไม่ได้พลิกตัวก็ไม่ได้จะเดินก็ต้องค่อยๆเอาขาไอ้นี่ไปเลย ใส่ผ้าใส่กางเกงก็ต้องนั่งต้องเอาค่อยๆเอาสอดเข้ามาน่ะขาน่ะมันยกไม่ได้เราทำกับข้าวตอนเช้าๆบางทีจะมีดบางทีจะหั่นหมูหั่นอะไรบางทีก็ โดนนิ้วเจ้าของอ่ะมันชาไงแต่มันก็ไอ้ความชามันก็ไม่หายไงโอ้ก็ไปทำกายภาพบำบัด มันจะล้าวลงสะโพกถึงขาแนะนำก็เอาน้ำร้อนประคบก็ทำทุกอย่างอ่ะ ที่เขาแนะนำ
นี้ผมอยากจะมาสรุปให้ฟังว่าทำไมสารอาหารเฉพาะทาง 2 ตัวนี้ถึงสามารถช่วยกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตัวกระปุกสีม่วงจะเป็นตัวฟื้นฟูและก็เสริมสร้างเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนขึ้นมาใหม่โรคนี้นะครับก็คือมันเกิดจากหมอนรองกระดูกเราเป็นกระดูกอ่อนที่มันเสื่อมสภาพนะครับรอการผ่าตัด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะเสี่ยงผ่าตัด เราจะต้องฟื้นฟูตัวเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนให้มันซ่อมแซมตัวเองแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่แทนตัวที่มันเสื่อมสภาพไป มันจะเป็นการแก้ปัญหาแบบถาวรนะครับ และมันสามารถลดอาการปวดได้ในตัว เพราะว่าเมื่อกระดูกเราไม่อักเสบแล้วเนี่ย มันก็จะลดอาการปวดได้เองนะครับ ตัวกระปุกสีเหลืองจะเป็นตัวฟื้นฟูเส้นเอ็นเส้นประสาทลดอาการเส้นประสาทอักเสบ คนไข้ส่วนมากนะครับที่กล้ามเนื้ออ่อนแรง ปวดร้าวลงขาชาปลายเท้า อันนี้มันเกิดจากการที่เส้นประสาทเราอะครับโดนกดทับ แล้วเส้นประสาทเสียหายมากๆ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสูญเสียการใช้ชีวิตแบบเดินไม่ได้นะครับ ควบคุมขาเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ2ตัวนี้เป็นสารอาหารเฉพาะทาง มีงานวิจัยรองรับ มีอย.ถูกต้องนะครับ วันนี้ถ้าสำหรับใครที่มีอาการแบบนี้อยู่ สามารถทักเข้ามาปรึกษาเรานะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ